สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รถบรรทุกดินขับออกจากซอยหน้ายื่นเข้าถนนชนรถจักรยานยนต์พนักงานเทศบาลท่าพริกบาดเจ็บ กระบะเลี้ยวกระทันหันจักรยานยนต์ตามหลังชนกลางลำสองสามีภรรยาบาดเจ็บ หนุ่มใหญ่ขับเก๋งเกิดอาการหน้ามืดเสียหลักชนท้ายรถยนต์ที่จอดซื้อของข้างทาง ลงทะเบียนวันสุดท้ายปั่นเพื่อพ่อชาวตราดลงชื่อปั่นกว่า สามพัน คน ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม รถบรรทุกดินขับออกจากซอยหน้ารถยื่นเข้าถนนชนรถจักรยานยนต์พนักงานเทศบาลท่าพริกบาดเจ็บ เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณใกล้เคียงสำนักงานเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทราย ถนนสายตราดคลองใหญ่ ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด พันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้ว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์และรถบรรทุกดินชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย จากนั้นประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายชื่อนายกำธรเฉลิมโรจน์อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นพนักงานเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทราย มีแผลถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน กทลเจ็ดตรา ล้มอยู่บริเวณเกาะกลางถนน ส่วนรถยนต์บรรทุกดินหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ สองสี่สองสี่ ตรา จอดอยู่ริมถนน ด้านหน้าเป็นรอยถูกชนเล็กน้อย ซึ่งเป็นรถของห้างหุ้นส่วนจำกัดพลอยพิเชษ ส่วนผู้ขับรถยนต์หลบหนี ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถบรรทุกดินออกจากซอยหลังจากนำดินที่บรรทุกมาไปลงขณะออกจากซอยหน้ารถได้ยื่นออกมาบนถนนประกอบกับรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บขี่มาพอดีทำให้มองไม่เห็นจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างไรก็ตามพันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้วจะเร่งติดตามคนขับรถบรรทุกมาดำเนินคดีพร้อมกับตกลงชดใช้ความเสียหายให้กับคู่กรณีต่อไป กระบะเลี้ยวกระทันหันจักรยานยนต์ตามหลังมาชนกลางลำสองสามีภรรยาบาดเจ็บ เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณหน้าร้านสอออโต้เซอร์วิสถนนสายตราดแหลมงอบตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดทราบชื่อผู้บาดเจ็บชื่อนายสุวรรณโพงามอายุ สี่สิบหก ปีอีกรายไม่ทราบชื่อตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบจสองสองสองสามตราดด้านขวาเป็นรอยถูกชนเล็กน้อยส่วนรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกตนสองสองศูนย์ตราด้านหน้าเสียหายเล็กน้อยนายสุวรรณกล่าวว่าตนเองและภรรยาได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากตัวเมืองตราดตามหลังรถยนต์คู่กรณีเมื่อมาถึงหน้าร้านสอออโต้เซอร์วิสปรากฏว่ารถยนต์กระบะได้เลี้ยวเข้าร้านสอออโต้เซอร์วิสกระทันหันตนเองได้พยายามเบรกรถแต่ไม่ทันจนพุ่งชนด้านข้างรถยนต์ทำให้ตนเองและภรรยาได้รับบาดเจ็บดังกล่าว หนุ่มใหญ่ขับเก๋งเกิดอาการหน้ามืดเสียหลักชนท้ายรถยนต์จอดซื้อของข้างทาง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันที่หน้าร้านปืนใหญ่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ตกลงกันไม่ได้ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งฮอนด้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกส ห้าหนึ่งสี่แปด กรุงเทพมหานครไฟด้านหน้าซ้ายแตกยับคนขับชื่อนายวรชาตินองเนืองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราดนายวรชาติกล่าวว่าตนเองขับรถยนต์มาจากบ้านมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการหน้ามืดทำให้รถยนต์เสียหลักพุ่งชนท้ายรถยนต์หมายเลขทะเบียนกคห้าเก้าหกหกตราดที่จอดอยู่ข้างถนนจนรถขยับขึ้นไปอยู่บนฟุตบาท นายสมยศแซ่อึ้งอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของรถยนต์ที่เสียหายกล่าวว่าตนเองได้ขับรถมาซื้อของที่ร้านปืนใหญ่และนำของที่ซื้อมาไว้ท้ายรถจากนั้นไม่นานก็ถูกรถยนต์เก๋งชนท้ายและเกือบชนตนเอง
จอดขึ้นของอยู่ครับ
อ๋อจอดขึ้นของอยู่ใช่ไหมครับ
กำลังขึ้นของซื้อเบียร์ครับ
กำลังขึ้นของซื้อเบียร์
จะขึ้นเสร็จแล้วกำลังจะไปบ้านนั่นเดี๋ยวไปปิดท้ายกำลังจะปิดท้ายรถครับ
แล้วเขามาไงครับ
ก็มาจากทางนู้นเนี่ยมาเต็มที่เลย
มาเต็มที่เลยแล้วก็ชนกับพี่เลยอะแล้วพี่
เกือบชนผมอ่ะ
วันสุดท้ายของการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ชาวตราดยังคงสมัครเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง มียอดรวมผู้สมัครกว่า สามพัน คน บรรยากาศการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ของจังหวัดตราดซึ่งใช้บริเวณห้องโถงชั้นล่างอาคารศาลากลางจังหวัดตราดเป็นจุดรับลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัคร ปรากฏว่ายังมีประชาชนชาวตราดเดินทางมาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตรวจเยี่ยมจุดรับลงทะเบียนในวันสุดท้าย ทั้งนี้ตลอด เก้า วันในการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตราดมียอดรวมผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สำหรับกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดตราดได้จัดระยะทางในการปั่นจักรยานไว้หลายระยะ ซึ่งนอกจากเส้นทางสายมงคล ยี่สิบห้า กิโลเมตรแล้ว ยังมีระยะทาง ห้า กิโลเมตร เก้า กิโลเมตร และ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรให้เลือก เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมนี้ เพื่อถวายแด่องค์พ่อของแผ่นดิน อย่างไรก็ตามจังหวัดตราดได้กำหนดจัดให้มีการซ้อมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยลงทะเบียนซ้อมตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป และเริ่มซ้อมเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาในวันจริง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้ ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดเตรียมมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยวงานลอยกระทงตามแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำในพื้นที่จังหวัดตราด นายประสงค์เอี่ยมวิจารณ์นักวิชาการขนส่งทางน้ำชำนาญการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หกสาขาตราดเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดได้วางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเที่ยวงานลอยกระทงตามแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำในพื้นที่จังหวัดตราดโดยก่อนหน้าเทศกาลจะมีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของท่าเทียบเรือและโป๊ะและตรวจสอบอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆรวมทั้งขอความร่วมมือเจ้าของท่าเทียบเรือหรือผู้จัดงานลอยกระทงติดตั้งไฟแสงสว่างให้เพียงพอเพื่อรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปลอยกระทง อย่างไรก็ตามตลอดช่วงเทศกาลลอยกระทงได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตามท่าเทียบเรือที่ประชาชนเข้าใช้บริการทั้งนี้สำนักงานขนส่งทางน้ำขอวิงวอนให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะในเรื่องของจำนวนคนที่ลงไปลอยกระทงตามโป๊ะต่างๆเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเองนอกจากนี้ประชาชนที่มีบุตรหลานไปด้วยก็ให้ระวังปัญหาการพลัดตกน้ำหากมีผู้คนหนาแน่น ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนเตรียมจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่สิบ นายสุพลสินชัยกิจประธานจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่สิบกล่าวระหว่างการแถลงข่าวจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่สิบว่าชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนร่วมกับสหกรณ์กุ้งตราดจำกัดจังหวัดตราดโดยสำนักงานประมงจังหวัดตราดศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดกำหนดจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่สิบขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้เลี้ยงสัตว์น้ำและเกษตรกรในเรื่องของการผลิตกุ้งที่ถูกสุขอนามัยตามโครงการอาหารปลอดภัยรวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งระหว่างเกษตรกรด้วยกัน มีกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปัจจัยในการผลิตกุ้ง กิจกรรมการปล่อยพันธุ์กุ้งลงสู่คลองบางพระ การแสดงปลาประจำจังหวัดตราด ปลากระรังจุดฟ้า โดยสำนักงานประมงจังหวัดตราด การแสดงปลากระรังหน้าหนู ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราดสามารถเพาะพันธุ์ได้ รวมทั้งกิจกรรมสังสรรค์ สานสัมพันธ์ มิตรภาพคนกุ้งตราด จังหวัดตราดรับมอบพื้นที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ จากหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สอง ที่ห้องประชุมอ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นาวาเอกวิเชียรจันทบุตร ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สอง เป็นประธานในพิธีส่งมอบคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับจังหวัดตราด มีนายสมพงษ์เลิกงาม ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สองของห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นผู้รับมอบ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ร่วม นาวาเอกประดิษฐ์บางจันทร์ รองผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สองกล่าวว่า ที่ผ่านมาพื้นที่อันตรายต้องสงสัยว่ามีทุ่นระเบิดของจังหวัดตราด มีภัยอันตรายจากทุ่นระเบิดในพื้นที่อำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีจำนวน แปดสิบเอ็ด พื้นที่ หรือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ และจากการที่มีการปฏิบัติงานปรับลดพื้นที่ของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน ทำให้เหลือพื้นที่อันตรายอีก เจ็ดสิบแปด พื้นที่ หรือประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไร่ สำหรับการส่งมอบพื้นที่ปลอดภัยในครั้งนี้ เป็นการปฏิบัติงานปรับลดพื้นที่อันตรายด้วยวิธี แลนด์ลีส ในพื้นที่จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ตารางเมตร หรือประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่ และปรับลดพื้นที่อันตรายต้องสงสัยด้วยกระบวนการสำรวจตามหลักฐาน อี บี เอส ได้พื้นที่จำนวน สองล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก ตารางเมตร หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ ในวันนี้ได้มีการส่งมอบพื้นที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดจำนวน หก พื้นที่ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในตำบลชำลากและตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด รวมพื้นที่ส่งมอบในวันนี้ รวม สองล้านสามแสนหกหมื่นหกร้อยหกสิบหก ตารางเมตร หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ เพื่อส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับจังหวัดตราดได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินต่อไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง